สวัสดีครับ นะครับคลิปนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับคนนางรอง YouTube Channel นะครับ นะฮะวันนี้จะมาแชร์นะครับแชร์ประสบการณ์รถแบตหมดนะครับ นะครับ เนี่ยท่านใดนะครับ ที่ใช้รถนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทอย่างนี้นะฮะ ปุ่ม push start นะครับ รถผมนะครับเมื่อวานวันก่อนนะครับผมไปเช็คแบตมานะฮะ เช็คแบตมา good battery นะฮะ good battery นะครับผมนะฮะค่าอะไรต่างๆนานา นะครับ ก็ สิบสองโวลต์ จุดเจ็ดเก้านะฮะ นะค่า ซี ซี เอ ก็ สามร้อยยี่สิบแปด สามร้อยยี่สิบห้า นะฮะทุกอย่างปกตินะครับทุกอย่างปกติ แบตเตอรี่ก็ปกตินะครับ แต่ทีนี้ครับวันนี้มาเนี่ยผมกดกดสตาร์ทใช่ไหม กดสตาร์ทเสร็จปุ๊บ สตาร์ทไม่ได้ครับ นะฮะ ไม่ไม่สตาร์ท คือแบตหมดนะครับคือแบตหมด นะฮะ แบตหมดเลย แต่ค่าแบต ที่เช็คมาก็คือปกตินะฮะ ครับ นี่ฮะ อาการจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะอาการจะเป็นอย่างนี้นะฮะแบตหมด นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแบตเตอรี่ข้างหน้านะครับว่ามัน จะขึ้นที่ลูกแก้วเป็นยังไงนะฮะ นะครับอันนี้แชร์ประสบการณ์นะครับรถรถแบบ push start นี่คือจะไม่มีอาการ อาการที่แบบสตาร์ท on หรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็คือจะไปก็คือจะไปเลย เงียบๆไปเลยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูแบตข้างหน้ากัน นี่ครับแบตเตอรี่ของเขาก็จะเป็นแบตเตอรี่ สาม เค นะครับ นะฮะ สาม เค เอฟ พี อะไรเนี่ย พี เอ็ม เอฟ ห้าสิบ แอล นะครับ เนี่ย ทุกอย่างปกตินะครับสีเขียวนะฮะไฟพร้อมใช้นะครับ นะฮะเนี่ยลูกแก้วก็เป็นสีเขียวนะครับไฟพร้อมใช้นะครับ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ เนี่ย ก็คือก็เพิ่งจะเปลี่ยนแต่ว่าก็น่าจะนานแล้วฮะเปลี่ยนมาประมาณปีหนึ่งได้ฮะ ตอนนี้ก็รอเดี๋ยวรอช่างมา รอช่างมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะฮะอันนี้เป็น สาม เค นะครับอันเก่า นะ เดี๋ยวดูลูกใหม่นะครับว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะฮะ เนี่ยฮะและช่างก็มาถึงแล้วนะฮะ หลังจากที่รอไปสักครู่ นะครับแบตลูกใหม่ที่ใช้นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับอัมมารอนนะฮะ นะฮะเดี๋ยวให้ช่างทำการเปลี่ยนก่อนนะครับ จากไหนนะฮะคลังแบตเตอรี่ใช่ไหมฮะ เนี่ยทีมงานช่างนะครับมืออาชีพจากคลังแบตเตอรี่นะครับผม นะฮะกำลัง ทำการเปลี่ยนเลยดูลูกใหม่ นี่เลยครับลูกใหม่ก็จะเป็นสีเขียวเลยนะครับ อันนี้เป็นลูกเก่าของเราครับใช้มาประมาณปีครึ่งนะครับอันนี้แบตเตอรี่ สาม เค แบตเตอรี่นะฮะ นะครับหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับสตาร์ทครั้งเดียวติดนะฮะ นี่นะครับค่าแบตใหม่ที่ได้นะครับ พร้อมกับสีเขียว โอเคครับผม
พี่อันนี้ของแถมครับพี่ผมแถมให้ผมให้ใช้รถเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปพี่ผู้ของแถมนิดนึงนะครับ
อ๋อโอเค โอเคครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะ แชร์ประสบการณ์แบตหมดนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ